ถึงที่พักแล้วค่ะ โอ้ยหน้าคือแบบสดมาก เรียวมาก เป็นการเดินทางที่ ไม่ได้สบาย แต่สนุก เดินทางหลายต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่พักอยู่ที่ท็อปปิโคนารีสอร์ท ร่มรื่นมาก น่าอยู่ แต่ว่าวันที่เรามานะคะ ฝนตก แต่มันเป็นเหมือน ไม่ได้ตกแรง ตกนิดหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปรีวิวห้องพักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศห้องนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูสัมภาระที่เราเอามา ก็จะมี สองเป้นะคะ ที่เอามาวันนี้ แต่ว่าก็จะใบใหญ่กับใบเล็ก อันนี้เป็นเตียงนอน ก็จะมีโต๊ะแต่งหน้านะคะ เอาไว้แต่งตัวก็ถือว่าโอเคนะ บรรยากาศในห้องสีสันสวยงาม สีเหลือง ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีตู้เย็น ทีวี มีที่ไว้แขวนเสื้อผ้า มีแอร์นะคะ แล้วก็จะมี พัดลมเพดาน ส่วนห้องน้ำ ก็เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ทั้งอาบแล้วก็ โถส้วมในที่เดียวกัน อ่ะ ก็จะประมาณนี้โดยรวม อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่โน้ตต้องเตรียมไปดำน้ำครั้งนี้ด้วยนะคะ จะมีชุดว่ายน้ำโน้ตเลือกเป็นแขนยาวค่ะ กันแดดแล้วก็กางเกงขายาวใส่สวมทับก่อนที่จะลงน้ำนะคะ แล้วมีผ้าเช็ดตัว มีแว่นกันแดด คอนแทคเลนส์ อ่าแล้วก็จะมีเซตอุปกรณ์ที่เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ กันโควิด เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ครีมกันแดด ทิชชู่กระดาษเปียกนะคะ ถุงเท้า แล้วก็อันสีเขียวๆเนี้ยจะเป็นเจลว่านหางเผื่อ เอ่อตอนที่ขึ้นจาก ดำน้ำเสร็จแล้วแดดมันแรงนะคะ ก็อาจจะทาตัวนี้ไม่ให้ผิวไหม้นะคะ เอ่อแล้วก็ถุงเท้า เออทำไมต้องเอาถุงเท้าไป ก็คือ มีพี่ๆที่สถาบันเขาแนะนำมานะคะว่าบางคนเนี่ยฟินที่เราใส่ตอนดำน้ำเนี่ยมันอาจจะกัดเท้า ถ้าเกิดว่าเราเตรียมถุงเท้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้ เซตอุปกรณ์ก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะอ่าแล้วก็ ส่วนคอนแทคเลนส์เอาไปด้วยทำไมคือโน้ตเป็นคนสายตาสั้นนะคะ ใครที่อยากเรียนดำน้ำแต่ว่าสายตาสั้นให้แนะนำเป็นคอนแทคเลนส์แบบรายวันนะคะ เผื่อขึ้นมาจากน้ำเสร็จแล้วตาแห้งแล้วคอนแทคเลนส์มันมีปัญหาเนี่ยเราเตรียมเอาไปหลายๆคู่เราก็จะเปลี่ยนได้ เพื่อการดำน้ำอย่างสนุกสนานของเรานั่นเอง เย้ อันนี้ก็จะเป็นการไปเรียนดำน้ำ Open Water Dive และอุปกรณ์ต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ ก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ จะประมาณ
ทำไมเราแซงคิวเขาอ่ะเขานั่งรอท่านทำไมเราแซงคิวเขาอ่ะ
ต้องให้ครูช่วยทุกขบวนการอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว โคตรหนัก
ไปนั่งงั้นแหละ วิ่งตามมากระบะ
<laughs>
ไปนั่งงั้นแหละ ใครเขาบอกให้เรามาอยู่ท่านั้นจะลุกขึ้นไหม
<laughs>
เอา
อ่ะใครยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวดูผมนะครับ
ก็จะรีวิวของการเรียนวันที่สองนะคะ ณ ขณะที่รีวิวน่ะ ก็ เพิ่งตื่น ไม่สิ ตื่นได้สักพักแล้วแหละ ตื่นตั้งแต่ตีห้าเพราะว่า ไดฟ์ของวันสุดท้ายน่ะ เขาเริ่มกันที่หกโมง ก็ในวันที่สองเนี่ย ก็อิดโรย วันที่สามตอนนี้ฉันก็อิดโรย แต่ฉันก็ต้องไป เพราะว่ามันก็สนุกดีอะแต่วันที่สองเนี่ยก็จะมีการลงทะเลที่ลึกขึ้นนะคะ มี skill ต่างๆที่เขาให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็จะมี ถอดตะกั่วถ่วงที่ใส่ไปด้วย ถอด บี ซี บี ซี ก็คือตัวเสื้อที่ทำให้เราลอย ถอดออกใต้น้ำนะทุกคนไม่ได้บนบก ถอดหลังจากนั้นก็เอามากอดบนถังบนตัวเราให้ได้ แล้วก็ใส่กลับ แล้วก็จะมี skill ของการถอดมาสก์คือก็คือ หน้ากาก กันน้ำแว่นตากันน้ำที่เราใส่ไปด้วยอ่ะ ถอด ถอดเสร็จไม่เท่าไหร่ ตรงว่ายด้วยจ้ะ ตรงว่ายต่อ แล้วก็เอากลับมาใส่ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ ตัวอีกอันนึงอ่ะ ไม่รู้ว่าเราพูดถูกหรือเปล่าเขาเรียกว่าน่าจะซีซ่า มันมีซีซ่ากับอีบ้า ก็คือซีซ่าเนี่ยก็จะเป็นการที่เราลงไปข้างใต้แล้วทำทีว่า ถังอากาศเราหมด แล้วเราก็ต้อง บุ้ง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 ตัวขึ้นมาบนอากาศ แล้วก็เป่า เป่าเข้าไปในถุง บี ซี ของเราอะ เพื่อให้มันพอง แล้วก็ให้เราลอยอยู่บนเหนือน้ำทะเลได้ ซึ่งทักษะต่างๆเนี่ยปลอดภัยมาก ปลอดภัยมาก คุณครูน่ารักมาก ครูส้มกับครูบีบีของเกาะเต่าสกูบ้าคลับอะน่ารักมาก ใครมาสนใจก็ครูส้มกับครูบีบีนะคะ โคตรน่ารัก แนะนำเลย อ่ะ แล้วก็ คือเราอะโอเคนะ เรา enjoy enjoy มากๆ คือเรากลัวน้ำ กลัวน้ำมาก่อน วิตกกังวลนู่นนี่นั่น แต่ว่าพอมาเรียนจริงๆน่ะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ทุกอย่างโดยรวมมันสนุก อ่ะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่คิดว่ามาเรียนดำน้ำแล้วจะเจออะไร เจอปะการัง สวยมาก และขณะที่เราทำ skill ต่างๆใต้น้ำอ่ะ ก็จะมีแบบน้องปลามาว่ายแบบ ว่ายผ่านหน้าเราไปอ่ะ ตัวเล็กๆน่ารัก ก็จะมีตัวแบบเท่าฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีสีสันน้องน่ารักมาก น้องไม่กลัวคน น้องมาต้อนรับ ก็ถือว่าสนุก ใครอยากมาก็ลอง ก็ยังอย่าแบบชวนชวนให้มาลองนะคะ แต่ว่า เราติดอย่างหนึ่งก็คือในวันที่สองนะคะ ไดฟ์สุดท้ายอ่ะ เราเคลียร์หูไม่ได้ มันมันทำให้เราอ่ะเจ็บหู มันเกิดจากการที่เราเนี่ย ปล่อย บี ซี อ่ะเร็วเกิน แล้วเราลงไปในความลึกใต้น้ำทะเลที่เร็วเกิน แล้วมันทำให้เราทนต่อความ แรงดันของอากาศไม่ได้อะมันทำให้เราหูอื้อ พอเราหูอื้อเสร็จเราเคลียร์หูไม่ทัน มันเลยเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้น ก็คือเราเจ็บที่หูขวา แต่ว่าคุณครูก็คืออยู่กับเราตลอดเวลานะ ไม่ต้องกลัว คุณครูก็จะมาถามว่าโอเคไหมโอเคไหม ถ้าเราไม่โอเคเนี่ยเราก็แบบบอกไม่โอเคเลย แล้วอาจารย์เนี่ยก็จะพาขึ้นฝั่งขึ้นไป แต่ ก็ไม่ได้ทำให้เรากลัวนะ เรารู้สึกสนุก ทุกอย่างโอเคมาก ก็มาลอง ก็ยังอยากบอกให้มาลองอยู่ดี ค่ะ ส่วนเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็คือก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็จองกับทางเกาะเต่าสกูบ้าคลับได้เลย เขาก็จะจองเรือ เรือก็คือเป็นของบริษัทเรือเร็วลมพญานะคะ เราก็มีหน้าที่จ่ายตังค์ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ตั๋ว ได้ตั๋วก็คือเราไปขึ้นรถที่ไหน ไปขึ้นรถที่ข้าวสาร บริษัทเรือเร็วลมพญาเนี่ยจะอยู่ที่ข้าวสารค่ะ รถออกสี่ทุ่ม ก็คือเราก็มีหน้าที่ไปถึงก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็ไปขึ้นตั๋ว ขึ้นตั๋วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่เดินมาที่ตรงข้ามวัดบวร ก็คือขึ้นรถทัวร์ตามป้ายตามสีที่เขาจำแนกให้ หลังจากนั้นเนี่ยเราขึ้นรถทัวร์เสร็จปั๊บเราก็มาลงที่ชุมพร ลงชุมพรเสร็จนะคะ ก็ต่อเรือเฟอร์รี่มาที่เกาะเต่า ขบวนการการเดินทางก็มีเท่านี้ หลังจากนั้นหน้าที่ของเราที่สำคัญก็คือเรียนหรือทำกิจกรรมที่เราจองมา ประมาณเท่านี้ ไม่ยุ่งยากนะ เรารู้สึกว่าสนุก เป็นการอาจจะฟังดูว่าทำไมต่อหลายต่อต่อหลายที มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะเราก็แค่มีหน้าที่ทำตามที่เขาบอก ก็ถือว่าสนุก ก็ลองดูนะคะ ก็เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ โน้ตจองมากับของเกาะเต่าสกูบ้าคลับค่ะ สามารถไปดูใน Facebook มีเพจให้ค้นหาได้ หรือว่า search ใน Google ก็จะเจอนะคะ ก็ทุกอย่างก็โอเค มันเป็นราคาโปรโมชั่นที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่สิ เรามีหน้าที่สำคัญก่อนที่จะมาก็คือ โอนตังจ้า สำคัญสุด ก็เผื่อใครสนใจก็เกาะเต่าสกูบ้าคลับนะคะ